อ๋อนี่พี่รถ
ฝรั่ง ฝรั่ง
มีใครเจ็บไหมคะ
ไม่มีแต่รถ
กระบะตัดหน้า
มันไฟมันกระพริบหมดอ่ะ
มันตอนนี้ก่อนเป็นไรโทรศัพท์ของมันต้องเป็นวางบอกคนก่อน
ไอ้อะไรมันอยู่ใต้ท้องรถไม่รู้นะ
โดนตัดหน้าไงพี่บอย
มันน่าจะตัดหน้ากัน
แล้วว่าคันนี้หักหลบไปเลย ขึ้นหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
ตามครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย ที่เขาถ่ายรูปถ่ายทะเบียนไว้ไง
หน้าหน้าที่เป็ดอะไรที่
เขาพูดไทยชัด
น่าจะอยู่หลายปีแล้วครับ
หน้าที่เป็ดที่ไฟฟ้านะ
เขาน่าจะอยู่นานแล้วนะเขาพูดไทยชัด
ซี เอฟ ซี เอฟ
ตัดนิ้วน้อง
เวอร์ โคตรเซ็งเลยไงเซ็งเลย
เมียไม่เก็บอ่ะ
โอ้ยไฟเลยจอยอยู่บนอ่ะ
มาด้วยกันหรือไง
มาด้วยกัน
ผู้ชายไม่เจ็บผู้หญิงเจ็บ
ผู้หญิงเจ็บไหมหมา ค้างแตกมั้ง
ไม่ได้เลย ปิ้นเลย
<laughs>